สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องราวที่ค่อนข้างหม่นเศร้า แต่เป็นภาพสะท้อนที่สำคัญอย่างยิ่งของสังคมไทยในช่วงหนึ่งครับ นั่นคือเรื่องราวของชีวิตกลางคืน ในยุคที่แสงไฟนีออน เริ่มเข้ามาแทนที่ตะเกียงน้ำมัน ยุคที่สงครามเวียดนามกำลังคุกรุ่น และประเทศไทยกลายเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ต้อนรับทหารอเมริกันนับแสนนายที่เข้ามาพักรบ หรือที่เราเรียกกันว่า ยุค จี ไอ นั่นเองครับ ท่ามกลางสถานบันเทิงที่ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดในย่านเพชรบุรีตัดใหม่ พัฒน์พงศ์หรือตามหัวเมืองที่มีฐานทัพตั้งอยู่ มีอาชีพหนึ่งที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความบิดเบี้ยว ระหว่างความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจกับความเหลื่อมล้ำทางสังคม นั่นคือ นางงามตู้กระจกครับ คำนี้ไม่ได้หมายถึงการประกวดนางงามบนเวทีที่มีเกียรติยศ แต่มันคือการเรียกขานกลุ่มผู้หญิงที่นั่งรอรับแขกอยู่หลังบานกระจกในสถานอาบอบนวดครับ วันนี้เราจะมากระเทาะเปลือกดูว่า เบื้องหลังรอยยิ้มและเบอร์ที่ติดอยู่บนอกเสื้อนั้น มีมิติทางประวัติศาสตร์ การเมือง และความเจ็บปวดของลูกผู้หญิงที่ถูกขับเคลื่อนด้วยกงล้อของสงคราม ซ่อนอยู่ได้อย่างไรครับ ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบ ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างมหาศาลครับ รัฐบาลในสมัยนั้นเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรม และการรับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา เพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์ เมื่อทหารอเมริกันเข้ามาพร้อมกับเงินดอลลาร์มหาศาล ธุรกิจความบันเทิงจึงเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ในขณะที่เมืองหลวงกำลังวิไล ภาคเกษตรกรรมกลับซบเซา ความยากจนบีบคั้นให้หญิงสาวจากชนบท โดยเฉพาะจากภาคเหนือและภาคอีสาน ต้องละทิ้งเรือนชาน มุ่งหน้าสู่กรุงเทพ เพื่อส่งเงินกลับไปจุนเจือครอบครัว คำว่า นางงามตู้กระจก จึงเกิดขึ้นในยุคนี้เองครับ ในสายตาของทหาร จี ไอ หรือแขกที่มาเยือน พวกเธอคือความรื่นรมที่ซื้อหาได้ แต่ในสายตาของสังคมไทยยุคนั้น พวกเธอถูกวางไว้ในฐานะคนนอก ที่ถูกดูแคลน แต่ในขณะเดียวกัน เศรษฐกิจของประเทศกลับพึ่งพาเงินสะพัดจากธุรกิจเหล่านี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พวกเธอนั่งอยู่หลังตู้กระจกขนาดใหญ่ที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากในยุคนั้น แต่ในความเย็นฉ่ำนั้นกลับมีความอ้างว้าง และความเสี่ยงต่อสุขภาพและศักดิ์ศรีที่พวกเธอต้องแลกมาครับ มิติที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้คือการตื่นรู้ของสังคม ผ่านงานวรรณกรรมและเสียงเพลงครับ ในช่วงท้ายของสงครามเวียดนาม เราเริ่มเห็นปัญญาชนและศิลปิน หยิบยกเรื่องราวของนางงามตู้กระจกมาถ่ายทอด เพื่อให้คนในสังคมมองเห็นความเป็นมนุษย์ของพวกเธอมากขึ้น เพลงเพื่อชีวิตหรือวรรณกรรมสะท้อนสังคมยุคนั้น พยายามบอกเราว่า ผู้หญิงเหล่านี้ไม่ได้อยากเป็นนางงามตู้กระจกมาตั้งแต่เกิด แต่พวกเธอคือเหยื่อของแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ทอดทิ้งคนรากหญ้า และเป็นเหยื่อของค่านิยมชายเป็นใหญ่ ที่มองผู้หญิงเป็นเพียงสินค้า พวกเธอต้องเผชิญกับวัฒนธรรมที่ลักหลั่นครับ ด้านหนึ่งต้องปรับตัวให้เป็นเมียเช่า หรือผู้หญิงที่ทันสมัยเพื่อรับแขกฝรั่ง แต่อีกด้านหนึ่งก็ยังแบกความคาดหวังในการเป็นลูกกตัญญูที่ต้องส่งเงินกลับไปสร้างบ้านให้พ่อแม่ที่บ้านนอก ภาระที่หนักอึดนี้ถูกซ่อนไว้ภายใต้เครื่องสำอางหนาเตอะ และแสงไฟสลัวสีชมพูในสถานบริการ ชีวิตของพวกเธอจึงเป็นภาพสะท้อนของบาดแผลจากสงครามเวียดนาม ที่ไม่ได้เกิดขึ้นในสมรภูมิ แต่เกิดขึ้นในห้องสี่เหลี่ยม หลังบานกระจกบนผืนดินไทยนี่เองครับ เมื่อสงครามเวียดนามจบลง และทหารอเมริกันถอนทัพออกไป ธุรกิจเหล่านี้ไม่ได้หายไปครับ แต่มันได้กลายเป็นรากฐานของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทางเพศ ที่กัดกินสังคมไทยต่อมาอีกหลายทศวรรษ ประวัติศาสตร์ของนางงามตู้กระจก จึงเป็นบทเรียนที่ย้ำเตือนเราว่า การพัฒนาประเทศที่เน้นแต่ตัวเลขทางเศรษฐกิจ โดยไม่คำนึงถึงความเป็นธรรม และความเป็นมนุษย์ จะทิ้งรอยแผลที่ยาวนานไว้ในจิตวิญญาณของคนในชาติเสมอครับ เรื่องราวของนางงามตู้กระจก สอนให้เราเห็นว่า ประวัติศาสตร์ไม่ได้มีแค่เรื่องของวีรบุรุษ หรือการรบพุ่งเท่านั้นครับ แต่มีเรื่องของหยาดน้ำตาของผู้คนที่อยู่ข้างล่างด้วย เบื้องหลังกระจกบานนั้น คือประวัติศาสตร์ของสงคราม ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตคนไทยไปตลอดกาล ทุกวันนี้แม้รูปแบบจะเปลี่ยนไป แต่ความเหลื่อมล้ำที่บีบให้คนต้องแลกศักดิ์ศรีเพื่อความอยู่รอด ก็ยังคงมีอยู่ครับ การเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ จึงช่วยให้เรามองโลกด้วยสายตาที่เข้าใจ และเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์มากขึ้น ไม่ว่าเขาจะยืนอยู่กลางแสงไฟ หรือนั่งอยู่หลังม่านสลัวที่ไหนก็ตามครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่สนใจเรื่องราวสังคมไทยยุค จี ไอ หรืออยากแบ่งปันมุมมองเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชีวิตกลางคืน มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ